รู้ว่าหาวแล้ว รู้ว่าหิวข้าวแล้ว โอเคนะพี่นะเข้าใจแหละแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานไม่นานไม่เกิน15นาที ถ้าสมมติ15นาทีหลังจากนี้สามารถเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนเงินในบัญชีให้ได้เป็นเดือนละล้านโอเคไหม ถ้าสมมติ15นาทีหลังจากนี้สามารถทำให้พี่ได้ MD วันละ10 MD โอเคไหม งั้นฟังแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอเคน้องเบนจะบอกว่าวันนี้นะพี่ น้องเปรมเองอ่ะบอกตรงๆนะเปรมเองไม่ใช่เป็นคนที่เก่งที่สุดในบริษัทเดอะเจมเพราะเปรมไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อน น้องเปรมไม่เคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับงานเครือข่าย ไม่เคยรู้จักงานเครือข่ายมาก่อน เพราะว่าเป็นแค่นักศึกษาเรียนในโรงเรียนปกติ แต่คำถามอ่ะทำไมเราถึงประสบความสำเร็จกับงานที่เราไม่เคยทำวะ พี่คิดดูนะ วันนี้ธุรกิจเครือข่ายนะพี่ไม่จำเป็นจะต้องอาศัยความเก่งอะไรเลย แต่ธุรกิจเครือข่ายจำเป็นจะต้องอาศัยความเข้าใจแค่นั้นเอง จริงไม่จริง แล้วเราจะบอกว่าวันนี้บางคนที่ไม่เก่งแต่สามารถประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายได้นะพี่เขาก็เป็นคนเหมือนกับเราทุกคนนั่นแหละ แต่เขาแค่เข้าใจมากกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จแค่นั้นเอง แต่น้องเบนจะบอกว่าวันนี้ทำไมน้องเบมถึงมาอยู่ฐานนี้ ฐานที่ชื่อว่าเปิดใจ เพราะน้องเบมจะบอกว่างานนี้นะพี่การเปิดใจเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะเราทำงานกับคน สุดยอดมาก เราทำงานกับคน เพราะฉะนั้นการเปิดใจคนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าพี่ขายของออนไลน์ พี่ไม่จำเป็นต้องเปิดใจเก่งก็ได้ แค่พี่ตอบลูกค้าเร็วๆ พิมพ์ข้อความดีๆ ก็โอเคแล้วจริงไหมครับ แต่การทำเครือข่ายมันไม่ใช่ไงพี่ แต่คำถามมีปากกาอยู่ไหนเอ่ย โอเค ขอบคุณครับ แล้วคำถามอ่ะ วันนี้พี่ การเปิดใจจริงๆแล้วอ่ะมันจะต้อง หัวข้อสำคัญของมันคืออะไรวะการเปิดใจเนี่ย น้องเปรมจะบอกนะ น้องเปรมมีโอกาสได้ไปคุยได้ไปเรียนกับอาจารย์คนหนึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาจิตวิทยา เขาบอกว่า วันนี้ไม่ว่าน้องจะทำงานอะไรก็ตาม หรือว่าทำธุรกิจที่ทำงานกับคน น้องจำเป็นจะต้องรู้ใจและเข้าใจคน นี่คือสิ่งที่เป็นเก็ตเลย แล้วเป็นอยากจะบอกนะ วันแรกที่น้องเปรมมานั่งแบบนี้ น้องเปรมฟังเขาพูดกระแสจังหวะโอกาสแผน เปรมนั่งหลับ เปรมงง จำไม่ได้ กลับบ้านไปก็มึนเหมือนเดิม เพราะว่าเราอะสมองเราไม่ได้จำดีเหมือนคนอื่น แต่บางคนก็มีพี่บางคนที่เขามานั่งฟังครั้งเดียวเขาจำได้หมดเลย กลับไปถึงเขียนได้เลย อันนั้นเราโทษกันไม่ได้จริงไหม เรารู้ว่าเราเองเรียนรู้ช้า แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเรียนรู้ไม่ได้จริงไหมครับ แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีแฝงอยู่ น้องเปรมเป็นคนที่ ถ้าชอบคำพูดของใครสักคนนะจำได้ตลอดเลย ชอบคำพูดของคนนี้ ถ้าถามตอนนี้ก็ยังจำได้ แล้วมันจะจำเฉพาะสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราเอาไปใช้ได้จริงๆจริงไหมอ่ะเพราะการทำงานเราไม่ใช่นักเรียนที่ดีเด่นจริงไหมพี่แต่เราต้องเป็นนักทำที่สุดยอด ดังนั้นวันนี้คำถามคือน้อง พูดมาตั้งนานแล้ว ทำยังไงอ่ะ ให้เราเปิดใจคนง่ายๆยกตัวอย่างเหมือนวันนี้ครับพี่เราไปคุยกับลูกค้าส่วนใหญ่เกิน 95% เราจะไม่รู้จักจริงไหมครับ ยิ่งเป็นคนของทีมงานเราที่พามาเราในฐานะคนคุยเราจะไม่รู้จักไม่รู้จักไม่ว่าไม่สนิทด้วยซ้ำจริงไหม แล้วคำถามเราจะทำยังไงอ่ะกับคนที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยคุยไม่ใช่ญาติพี่ไม่ใช่ญาติน้องไม่ใช่คนที่เคยเห็นหน้ามาก่อนแต่ทำให้เขาไว้ใจที่จะลงเงินกับเรา 40,000 อยากรู้ไหมถามจริง วันนี้นะครับพี่ต้องไม่จะบอกเลยนะว่าวันนี้หมดหรือยังหมดแล้วโอเค สิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องทำกับคนที่ไม่รู้จักวิธีการนี้ทุกคนทำได้หมดเลยง่ายมากไม่ต้องจดก็ได้ไม่ต้องจดเลยของน้องเปรมอ่ะมี3ข้อสั้นๆแต่ทุกคนสามารถเอากลับไปใช้ได้หมดเลยคือการลดช่องว่างระหว่างกันและกัน พี่ดูวันนี้พี่อยู่ตรงนี้ครับ แล้วลูกค้าของพี่อ่ะอยู่ตรงนี้ นี่คือความผูกพันหรือความสนิทไม่มีอยู่แล้วน้องเชื่อ แล้วคนที่ชวนอ่ะทีมงานเราอ่ะจะอยู่ตรงนี้จริงไหมครับเราจะสนิทกับทีมงานเรามากกว่าคนที่เป็นลูกค้าจริงไหมครับ ดังนั้น ถ้าสมมติพี่จะให้ไอ้คนเนี้ยไอ้คนที่อยู่ไกลๆเนี้ยอยู่ๆมาถึงตั้งเงินเลย 46,000 เป็นไปได้ไหมถามจริง ไม่ได้ตลกแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จริงไหมครับแต่คำถามอ่ะแล้วเราจะทำยังไงอ่ะเราอยากจะได้เงินคนนี้ปิด MD ให้ลูกทีมเราเนี่ยให้เขามีรายได้แล้วเราจะได้คนนี้ลง MD 46,000 จะทำยังไงหน้าที่แรกเลยนะพี่ที่ต้องทำคือการลดช่องว่างระหว่างกันลง สมมติวันนี้ ใครดีนะพี่แล้วกันโหพี่เสื้อพี่สวยมากเลยนะ ลายแบบนี้ไปไม่เคยเห็นเลยมีวิบวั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 บด้วยนะพี่นะสวยจังเลยซื้อจากที่ไหนอ่ะ ถามว่าเราเคยรู้จักมาก่อนไหมไม่เคยน้องเปรมอยู่ตรงนี้ตอนมาเจอจริงไหมแต่น้องเปรมชมก่อนเลย มาถึงทักก่อนเลยน้องเปรมพยายามทำอะไรพี่น้องเปรมพยายามลดช่องว่างลง จนเข้าไปใกล้แล้วก็เอามือวางบนตักแล้วก็ลูบลงนะลงนะลงนะจริงไหมแต่หลายคนตกม้าตายคุยธุรกิจทั้งที่อยู่ไกลกันแบบนี้ พี่จะพอมองภาพออกไหมครับ ไม่รู้จักเลยในใจของพี่นะถ้าเราไปมาถึงก็เป็นพี่ธุรกิจตัวนี้ดีมากเลยนะพี่รายได้เป็นวินาทีนะพี่นะอีคอมเมิร์ซ 100% ไม่ต้องขายของไม่ต้องลงสินค้าพี่รายได้ลงเลยพี่ 46,000 ในใจมึงเป็นใครวะ จริงไหมอ่ะเพราะเราไม่ได้สร้างความสัมพันธ์และก็ไม่ได้ลดช่องว่างกับเขาเลยแต่สิ่งแรกคือน้องเปรมยังไม่ได้คุยธุรกิจเลยคือการลดช่องว่างลงลดช่องว่างลงลดช่องว่างลงแล้วการลดช่องว่างลงจะต้องทำอะไรบ้างข้อที่หนึ่ง ตรงนี้แล้วกันนะ ข้อที่หนึ่งคือการชมมนุษย์นะพี่นะ 100% บนโลกใบนี้พี่ต่อจะให้เป็นคนที่ใจแข็งมากแค่ไหนต่อจะให้เป็นคนที่อีโก้สูงมากแค่ไหนต่อจะให้เป็นคนที่ไม่รับรู้อะไรบนโลกใบนี้แล้วมากแค่ไหนแพ้คำชมทุกคนจริงไหม จริงไหมจริงถูกไหมครับเพราะอะไรพี่วันนี้บางทีเพื่อนพี่คนนี้พี่ชมเขานะแต่หน้าเขาอยู่นี่ หน้าเหมือนตูดอ่ะหน้าแบบไม่พอใจอ่ะแต่พี่เชื่อเหอะทุกคำพูดที่พี่ชมเข้าไปนะพี่สิ่งที่พี่มองไม่เห็นมากกว่าหน้าคือใจ ใจเขาจะค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆฉีกยิ้มทีละนิดทั้งที่หน้าอยู่เหมือนตูดนะแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าใจเขาเปิดเพราะอะไรเอาเปรียบเทียบง่ายๆพี่เห็นโขดหินใหญ่ๆริมทะเลไหมพี่ เห็นไหมครับพี่คิดดูนะหินก้อนนั้นนะหินใหญ่ๆใหญ่ๆนั่นน่ะมันแข็งจะตายแต่ทำไมน้ำทะเลมันซัดทุกวันซัดทุกวันหินที่ว่าใหญ่มันยังกร่อนเลยพี่นับภาษาอะไรกับใจคน จริงไหม เราชมเยอะๆเหมือนเราซัดน้ำทะเลเข้าหินน่ะซัดซัดซัดโอ้โหพี่แว่นพี่นี่สวยนะเห็นไหมชมก่อนเลยสวยไม่สวยชมก่อนชมคือการชม ต่อให้มีสมมติมีกะหนึ่งคนบางทีมาหน้าเขียวปิดเลยแต่ต้องชมว่าหน้าใสจังเลยกะ หน้าใสมากเลยกะบางคนเขียนคิ้วมา3อัน โอ้โห สุดยอดมากเลยกะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นใครมี3คิ้วเลยกะ มันเป็นเอกลักษณ์ของกะมากเลยเก็บเอาไว้นะกะนะอย่าไปลบคิ้วออกนะกะนะเก็บเอาไว้อย่างน้อยๆไม่มีใครรู้จักกะไม่มีกะมีคนเดียวบนโลกใบนี้ที่มี3คิ้ว เห็นไหมทั้งที่เป็นเรื่องแปลกประหลาดบ้าๆบอๆอ่ะยังทำให้เป็นเรื่องดีได้เลยอ่ะแต่ถ้าสมมติกลับกันกะบ้าหรือเปล่า ลบบ้างตาคิ้วบนกระบาลนะ ลบออกบ้างตาเขียนมาทำไมทั้ง3อันนะ2อันก็สวยจะตายอยู่แล้ว ลูกค้ารู้สึกยังไง มึงอย่ามาว่ากูนะกูอ่ะ3คิ้วกูสวยสุดแล้ว บางทีทีมงานมาอ้วน ทักเลยเธออ้วนขึ้นไหมนี่โกรธนะโกรธเลยมึงอย่าเรียกกูว่าอ้วนให้กูว่าอวบ กูสวยสุดในความอวบของกูห้ามพูดว่าอ้วนเด็ดขาด ทำไมเธอดำจังอ่ะนั้นมึงกูผิวแทน น้ำผึ้งกูสวยสุดแล้วจริงไหมวันนี้เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาชอบนั่นคือสิ่งที่เขาภูมิใจแล้วนะพี่เราอย่าไปขัดเด็ดขาด ชมไปเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยเสื้อลายแบบนี้ไม่เคยเห็นมาจากไหนเลยซื้อที่ไหนพี่ปกติลายๆแบบนี้มันเห็นบ่อยนะแต่ที่มันมีแวบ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 ไม่เคยเห็นพี่รู้ไหมพี่เป็นคนที่มีราศีมากเลยนะพี่เป็นคุณครูหรือเปล่า ไม่ใช่โอ้อ๋อแต่พี่ออร่าพี่เหมือนคุณครูเลยสวยผมนี่โอ้โห ราศีจับนี่นะถ้าทำธุรกิจแบบนี้น้องเป็นพี่ชวนน้องเป็นน้องเป็นก็ทำนะแบบนี้ เห็นไหมแต่ว่าชมให้มันพอดีนะพี่นะไม่ใช่ชมอยู่บนนางฟ้าเลยคิดในใจมึงอย่าตอแหลนะ จริงไหม อย่าให้ชมให้มันเวอร์เกินบางทีพอเรียนกลับไปชมไม่เยอะๆชมเหมือนนางฟ้าเขาจะไปเชื่อไหมพี่ชมไม่แบบชมในสิ่งที่เขามีชมในความสะอาดสะอ้านในการแต่งตัวของเขาชมในสิ่งที่เขามีเพราะมนุษย์คนเรานะพี่แพ้การชม วันนี้นะเราเองอาจจะพูดเนี้ยไม่เก่งหรอกพูดแล้วก็ตื่นเต้นเลือดไปเลี้ยงหัวไม่ทันติดติดขัดขัดลิ้นจุกปากวันนี้พูดตื่นเต้นใช่ไหมพูดไม่ได้แต่ถ้าเราชมคนเก่งนะพี่นะเหมือนเราเปิดใจเข้าไปในตัวเลยชม บางคนบอกน้องเปน้องวันนี้ตอแหลเหมือนกันนะพี่เราไม่ได้ตอแหลทีพี่แต่เรารู้แค่ว่าเราพูดในสิ่งที่ให้ลูกค้าเปิดใจง่ายๆแค่นั้นเองแล้วข้อที่สองคืออย่าขัด ไม่ว่าลูกค้าเขาจะพูดอะไรมาก็ตามไม่ว่าลูกค้าเขาจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าลูกค้าเขาจะอะไรก็ตามเรามีหน้าที่ฟังหลายๆคนชอบตกม้าตายคือชอบ พูดให้มันเป็นสิ่งให้เพื่อให้มันดีที่สุดนะแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นก็เป็นจะบอกว่าวันนี้พี่ 80% คือการฟัง 20% ค่อยพูดแต่หลายคนอ่ะพูด 80 แต่ฟังแค่ 20 จริงไหมครับวันนี้เราไม่จำเป็นต้องพูดเก่งเราไม่จำเป็นเป็นนักพูดที่ดีแต่ถ้าวันนี้เราเป็นนักฟังที่ดีได้นะพี่ พี่เปิดใจลูกค้าง่ายมากพี่จะบอกเลยมันง่ายมากลูกค้า ผัวกูทิ้งกูตั้งแต่17 ปี คนที่สองก็ทิ้งกูอีก พาลูกกูไปด้วยกูทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลยแบบนั้นก็ไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ดีอ๋อ จริงเหรอ ฟังอ๋อ ให้เขาเล่ามาให้หมดในสิ่งที่เขาอยากจะพูด ให้ลูกค้าเล่ามาให้หมดเลย ในสิ่งที่เขาอยากจะพูดเราไม่มีหน้าที่ไปขัด สมมติกะบอกน้องเปรมว่ากะทำเครือข่ายมาเกือบ10 บริษัทแล้วน้องเปรมกะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าเครือข่ายนะกะถ้าเครือข่ายนะน้องเปรมไม่ต้องมาชวนกะกะไม่เอาแล้วหรือน้องเปรมพูดได้จบเลยแต่ถ้าเป็นเครือข่ายกะไม่ทำจริงไหม แต่หลายคนก็จะเป็นแบบนี้ จริงเหรอแต่น้องเปรมทำได้นะกะเครือข่ายกะไม่ทำจริงหรือเปล่าถึงไม่สำเร็จนะ แต่น้องเปรมสำเร็จกะงานกะอย่าไปเปรียบเทียบเลยของเปรมเครือข่ายน้องเปรมดีกว่า เห็นไหมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยชอบหาให้มันดีกว่าจริงไหมพี่แต่จริงๆแล้วสิ่งเนี้ยลูกค้าไม่ต้องการฟังเลยนะ ลูกค้าก็ต้องการแค่ความเข้าใจจริงไหมพี่ น้องเบนก็จะบอกว่า เข้าใจหัวอกกะเลยนะ แต่น้องเบนเข้าใจแหละว่าทำไมกะถึงทำมาหลายบริษัทนะเพราะใจลึกๆของกะก็อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันจริงไหมแต่มันก็น่าคิดนะถ้าสมมติถ้างานเนี้ยมันทำให้กะประสบความสำเร็จได้มันก็คงจะดีนะกะนะแต่น้องเปรมก็ไม่ได้ว่าทีถ้าน้องเปรมเป็นกะน้องเปรมเองก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันเครือข่ายมันเจ็บแล้วมันจำมาใช่ไหมกะรู้สึกยังไงอะ
เพื่อนยัง
เข้าใจไหมถูกต้องเราเป็นขัดเขาไหมไม่ขัดแม้แต่ประโยคเดียวเลยไม่ได้ว่าเขาด้วยที่เขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วไม่ได้ไปโจมตีบริษัทที่เขาทำด้วยแล้วไม่ได้บอกว่าของเราดีกว่าของเขาด้วยไม่ใช่น้องเปรมแค่ใช้ความเข้าใจในสิ่งที่เขาเจอแค่นั้นเองหลังจากนั้นที่จากช่องว่างเราอยู่ไกลกันแบบนี้ น้องเปรมชมกะและเปิดใจได้นิดนึงยิ่งน้องเปรมไม่ขัดแล้วน้องเปรมฟังในสิ่งที่กะพูดนะน้องเปรมจะอยู่แบบนี้ พร้อมอะไรเสร็จแน่นอน เสร็จแน่นอน MD แน่นอนไม่พลาดแน่นอน เห็นไหมเริ่มเข้ามาใกล้หรือยัง ถ้าสมมติน้องเปรมทำแบบนี้เขาอยากจะฟังในสิ่งที่เป็นพูดไหมครับอยากฟัง มันยากตรงไหนแค่การชมคนกับแค่การไม่ขัดคนแค่ฟังคนเสร็จแล้วพอเขาอยากจะฟังเราก็ค่อยๆพูดเรื่องธุรกิจแค่นั้นเอง ดีไม่ดีไม่เป็นไรฟังดูก่อนไม่ดีก็ไม่ต้องทำไง โอเคไหมอ่ะคือวันนี้กะไม่ต้องทำก็ได้ และคำพูดเดียวเลยนะคือไม่ต้องทำก็ได้แต่ลองฟังดูก่อนลองเปิดโอกาสให้ตัวเองสักครั้งสิว่าฟังแล้วมันถ้ามันไม่ดีอ่ะไม่ชอบไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าฟังแล้วไม่เห็นโอกาสว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ก็ลองทำดูมันก็ไม่เสียหายจริงไหมอ่ะ หนึ่งคำพูดที่ทำให้ลูกค้าไม่รู้สึกอึดอัดลูกค้านะพี่เขาจะไม่ลงกับเราก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาอึดอัด ลงเลยเอาเลยทำเลยวันนี้เลยไปหาตังตั้งทองเลยเอาเลยดีที่สุดลูกค้าหายกูเอาไงดีวะ พากูมาในห้อง5 คน5 คนให้กูลงหมดเลย เครียดไหมแบบนี้เครียดแต่ถ้าเราคุยด้วยให้เขาเห็นไปกับเราอ่ะคุยแบบกับเราเขาจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยพี่แล้วข้อสุดท้ายเห็นไหมแป๊บเดียวเอง ไม่นานเลย ข้อสุดท้ายคือการล้วง ข้างหน้าบอก ล้วงอะไรอ่ะน้องกางเกงหรือว่าเสื้อดีไม่ใช่ข้างบนพี่ต้องบอกว่าการล้วงน้องเป็นไหนพี่ไปล้วงอะไรอ่ะน้อง ล้วงเกงเหรอล้วงเสื้อเหรอไม่ใช่การล้วงคืออะไรการล้วงนะพี่คือการล้วงข้อมูลของลูกค้ามาให้ได้มากที่สุดแบบไหนยกตัวอย่างเลย เมื่อ 2-3 วันที่แล้วน้องไปปิดการขาย1เคสเคสคนนี้เป็นข้าราชการครู ข้าราชการพี่ถ้านึกถึงภาพข้าราชการสิ่งที่จะมากับคำว่าข้าราชการคืออะไรพี่ ถ้าไม่ใช่หนี้อะไรอีก คิดออกไหม
ยศอีโก้
อะไรนะได้ยินเมื่อกี้
ยศอีโก้
อีโก้เก่งมาก อีโก้ ข้าราชการส่วนใหญ่อะอีโก้เยอะอีโก้มากจนจะเป็นอีโง่อยู่แล้วบางคนอะพี่ตังไม่ใช่มีดีแต่อีโก้เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้จริงไหมอะแต่ไม่แปลกนั่นคือธรรมชาติไม่รู้สึกแปลกเลยน้องเบมรู้อยู่แล้วแหละว่าลูกค้าน้องเบมคนนี้ลูกทีมอะนัดลูกค้าคนนี้เป็นข้าราชการครูรู้แน่นอนว่าอีโก้แน่นอน แล้วจริงด้วยอย่างที่พูดน้องเบมไปถึงพี่เชื่อไหมเขานั่งอยู่แบบนี้ พูดได้เสร็จนะพี่มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวบ่ายโมงพี่ต้องเข้าทำงาน แต่ว่าพี่ไม่ทำนะน้อง คุยไปเถอะยังไงพี่ก็ไม่เอาเพราะพี่ฟังมาเยอะแล้วเพื่อนพี่ทำก็ไม่สำเร็จ ถ้าเป็นหลายๆคนนะพี่กลับบ้านแล้วค่ะขอบคุณค่ะ กลับบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยนัดตอนนี้พี่ว่างแล้วกันนะคะ จริงไหมเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ไงกลับบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ทำอะไรไม่ถูกแล้วใจแป้วแล้วแหละมานี่มั่นใจมาก MD 46,000แน่นอนแต่พอลูกค้าบอกคุยให้เสร็จไม่เอาหรอก รู้สึกไงใจแป้วแล้วแต่พี่เชื่อไหมพูดละมัน1ชั่วโมงนั้นนะพี่คือมหาศาลเลยนั่นคือโอกาสทองของน้องเปรมเลยพี่1ชั่วโมงนั้นนะน้องเปรมรู้นะว่าเขาปิดใจใช่ไหมเขาไม่เอา สิ่งแรกที่น้องเปรมต้องทำคือการ อะไรนะชม แน่นอน 100% ไปถึงโหพี่ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นครูนี่ไม่เชื่อนะเนี่ย นึกว่าเป็นนักธุรกิจแล้วนึกว่าเป็นคนรวยมากเลยพี่คิดดูนะหน้าตาพี่ใสมากเลยอะแล้วรูปร่างพี่โอ้โหดีมากขนาดชุดกากีที่ใส่มันเปี้ยๆยังฟิตเลยพี่ เอวเป็นเอวอ่ะพี่สวยอ่ะหายากนะข้าราชการครูที่จะสวยแบบนี้อ่ะนี่ถ้าน้องเป็นนักเรียนอยากจะเรียนทุกวันเลยนะพี่นะ เนี่ยมาดังแจ๊ะล่ะ แต่ว่า ก็คือก็แค่บอกว่าพี่เหมาะกับเรียนนักธุรกิจแค่นั้นเองแต่ไม่เป็นไรพี่น้องเปรมรู้ว่าพี่ไม่ชอบไปเข้าใจความรู้สึกพี่ถ้าน้องเป็นน้องเปรมนะยิ่งเพื่อนไม่สำเร็จแบบนี้น้องเปรมก็ไม่ชอบจริงไหมอ่ะใครจะไปอยากฟังเป็นครูก็เหนื่อยอยู่แล้วจริงไหมพี่จะมาทำอะไรอีกวุ่นวายจริงไหมพี่เงินเดือนก็ได้เยอะอยู่แล้วแล้วพี่เงินเดือนประมาณเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ อ๋อ 4-5 หมื่นเนาะเราถามเลยหนึ่ง ล้วงไปแล้วหนึ่งนะจับไม่ทันนะล้วงไปแล้วหนึ่งคือแล้วพี่เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะนี่ อ๋อ 4-5 หมื่นเนาะ รู้แล้วนะกิน 4-5 หมื่นลงทุนได้อยู่นะ 4-5 หมื่นนะ 4-5 หมื่นอ๋อจริงเหรอเยอะอยู่นะพี่นะ 4-5 หมื่นนี่ทำอะไรแล้วอ่ะนี่เงินครึ่งของหมอแล้วนั่นอีกนิดหมอได้เป็นแสนอันนี้ได้ 4-5 หมื่นแล้วเห็นไหมครูนะพี่ทีมงานน้องเป็นครูเยอะเหมือนกันตอนนี้อาชีพไหนไม่ดีเท่าครูแล้ว สวัสดิการครูดีที่สุดครูกู้ง่ายที่สุดไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเซ็นฉอได้ตังค์เลย จริงไหมครูนี่ดีมากเนี่ยน้องเปรมอยากจะให้น้องสาวน้องเปรมเรียนครูเหมือนกันพี่เพราะเห็นว่าครูสวัสดิการดีพี่โชคดีเป็นครูทีมงานน้องเปรมนะพี่เชื่อไหมอ่ะเป็นครูเหมือนพี่เลยข้าราชการครูเหมือนกันตอนนี้เดือนละ 2-3 แสนแล้วพี่กับธุรกิจที่ทำอยู่อ่ะโอ้แต่ถ้าได้พี่มาทำด้วยกันก็คงจะดีนะพี่นะ เสร็จแล้วพอรู้แล้วมีเงินเดือน 4-5 หมื่นอันที่แรกอันที่สองพี่จะยิงต่อเลยเพราะเป็นรู้ทันทีว่าพวกข้าราชการน่ะเวลาไปคุยอ่ะหนี้เยอะ จริงไหมหนี้เยอะส่วนใหญ่ไปคุยไม่ค่อยมีพร้อมหรอกกดเงินมา 46,000 เงินสดมาวางเลยอ่ะยาก ยิงเลยยิงเรื่องพ่อตัวเอง เสียงดังมาเลย โอเค อยากจะฟังต่อไหม
ฟังฟังฟัง
โอเค ยิงเรื่องพ่อตัวเองตรงที่ว่าพี่แต่พี่เชื่อไหมอ่ะพ่อน้องเปรมเองนะก็เป็นข้าราชการเหมือนกันเป็นตำรวจพี่แต่พ่อลำบากนิดนึงตรงที่ว่าพ่อเป็นหนี้ เยอะไงพ่อเป็นหนี้ทั้งธกสสหกรณ์บัตรเครดิตพี่เป็นหนี้หมดเลยพี่คิดดูนะจากเงินเดือน 50,000 เหลือแค่ 2,000 อ่ะไม่พอกินแล้วพี่เป็นไงบ้างอ่ะพี่เป็นราชการนะแต่พี่คงไม่เป็นหนี้หรอกนะ ยิงไปเลย ยิงไปเลยพี่คงไม่เป็นหนี้หรอกนะแบบพี่สวยๆแบบนี้คงบริหารเงินดีพี่คงไม่เป็นหนี้หรอกนะเฮ้น้องเปรมพี่หนี้3 ล้านอยู่ดิ เสร็จกูแน่ เฮ้น้องเปรมพี่หนี้3 ล้านอยู่เนี่ยน้องกู้มาซื้อรถกู้มาทำบ้านนี่ รู้ยังว่ามีหนี้ การที่เรารู้ว่าเขามีหนี้ดีไหมดีเพราะเราจะต้องขยี้ให้เขาไปปลดหนี้ไงพอรู้ว่ามีหนี้3 ล้านโอเคดีเลย เสร็จแล้ว แล้วทางเดียวของข้าราชการที่น้องเปรมจะเอาคนนี้มาได้คือเปรมจะต้องเสนอให้เขารูดบัตรเครดิตจริงไหม เพราะถ้าหนี้เงินเดือนไม่เหลือกินเขาบอกเงินเดือนไม่เหลืออย่างเดียวเลยคือบัตรเครดิตแล้วจะขอซึ่งหน้าได้ไหมไม่ได้ เอาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้วพี่ พ่อน้องเปรมนะแกเป็นคนที่ชอบใช้บัตรเครดิตไงแกคือแกบริหารเงินไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่แกเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะมากพี่เชื่อไหมอ่ะพ่อน้องเปรมมีบัตรเครดิต10 ใบอ่ะเป็นหนี้หมดทุกใบเลย ไม่พอกินพี่แล้วแต่ว่าข้าราชการนะน้องเปรมเข้าใจนะชอบทำบัตรเครดิตใช่ไหมพี่ทำบัตรเครดิตบ้างไหมอ่ะ มีเนาะในกระเป๋าพี่นี่5 ใบนี่มีอยู่5 ใบ เข้าทางแน่วันนี้เสร็จแน่นอน46,000พอเสร็จแล้ว พี่คือแบบนี้ไปจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะเอาเร็วนะจะปิดแล้วนะยกตัวอย่างเลยพี่ วันนั้นน้องเปรมไปคุยกับพยาบาลข้าราชการเหมือนกันนะที่โรงพยาบาลยะลา น้องเปรมไปคุยเสร็จเขาอยากจะทำแล้วนะ แต่เขาถามน้องเปรมกลับมาคำหนึ่งว่าพี่จะทำดีหรือไม่ทำดีน้องน้องเปรมก็บอกไปว่าจริงๆอ่ะพี่ไม่ต้องทำก็ได้แต่พี่ลองคิดเล่นๆดูนะพี่อ่ะเป็นหนี้อยู่3 ล้านในบัญชีเงินเดือนพี่อ่ะถูก3 ล้านที่เป็นอยู่อ่ะหักทุกเดือนทุกเดือนจริงไหม เงินเดือนไม่พอจริงไหมพี่แต่ถ้าสมมุติอ่ะคิดเล่นๆพี่เป็นหนี้อีก1 ครั้ง 46,000 สมมุตินะเป็นหนี้อีก1 ครั้ง 46,000 แต่หนี้ครั้งนี้เป็นหนี้ครั้งสุดท้ายในชีวิตพี่แต่เงิน 46,000 เนี่ยไปปิด3 ล้านที่พี่มีอยู่อ่ะหมดเลยหลังจากที่พี่หมดหนี้อ่ะพี่ไม่ต้องทำงานนี้แล้วก็ได้เลิกทำไปเลยแต่พี่รับเงินเดือนเต็มๆตลอดชีวิตโอเคไหมอ่ะ พี่ว่ามันน่าทำไหม เขาก็บอกว่าโอ้จริงเหรอน้อง ถึงพี่ไม่ทำมันพี่ก็ต้องปลดหนี้อยู่ดี แล้วเบนก็เสนอไปแล้วเบนก็เล่าให้ลูกค้าคนที่เป็นครูที่อีโก้สูงๆที่ฟังนะพี่เชื่อไหมพยาบาลคนนี้รูดบัตรน้องไปเลย 46,000 พอคุยมาคุยไปพี่จากตอนแรกให้เวลาแค่1 ชั่วโมง ไม่ฟังแล้วไม่เอาแล้วคุยกันลากไปถึงเกือบ2 ชั่วโมงเอาแล้วพี่ไม่ไปทำงานแล้วเหรอนี่ อ๋อคุยให้จบกันคุยให้จบเลยเนาะ ไม่รอดเพราะอะไรอ่ะไม่ยอมกลับด้วยลูกค้าเสร็จแล้วคุยมาคุยไปไม่รู้อีท่าไหนนะเอาบัตรมาให้เรา1 ใบลงไป1 MD 46,000 น้องเปรมกำลังจะบอกว่าที่มาเล่านะที่อยากให้มองถึงนะคือไม่ได้อยากให้มองความเก่งหรืออะไรหรอกแต่อยากให้มองตรงที่ว่าถ้าสมมติน้องเปรมเองไม่สามารถเปิดใจคนนี้ได้ ไม่สามารถทำให้เขาเปิดใจกับเราได้อะพี่เขาจะยอมลงกับเราไม่ 46,000 ไม่ลงแน่นอนจริงไหม แล้วเราอยากจะบอกว่าวิธีการนี้นะพี่นะคนใหม่นะเราเป็นชื่อว่าส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นคนใหม่ วิธีการนี้คือสิ่งที่คนใหม่อะทำได้ง่ายที่สุดเลยคืออะไรคือการชมเพื่อนที่เราจะชวนมาชม อย่าขัดฟังปัญหาเขาเยอะๆแล้วคือการเก็บข้อมูล ระหว่างที่คนจะคุยเคสให้พี่อะ upline พี่ก่อนเขาจะมาช่วงเวลานั้นน่ะพี่อย่าเอาเวลาไปนั่งนินทาชาวบ้านอย่าเอาเวลานั้นไปนั่งทำอย่างอื่นที่ไร้สาระพี่เอาเวลาตรงนั้นนะครับพี่ มานั่งนี่ เก็บข้อมูล เธอเงินเดือนเท่าไหร่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคิดถึงจังเลยบัตรเครดิตเธอพอมีบ้างไหมเธอเป็นหนี้บ้างไหมเก็บข้อมูลเยอะๆหลังจากนั้นนะพี่เอาข้อมูลเนี้ยไปบอกกับคนที่จะมาปิดเชื่อเหอะว่ายังไงก็ MD นอกเสียจากว่าไม่มีตังค์แล้วจริงๆชีวิตนี้ แต่ถ้าหาได้นะพี่ยังไงก็ MD โอเคไหมอ่ะวันนี้ก่อนจะจบก่อนจะเลิกกันพี่มีอะไรจะถามน้องเปรมไหมถามจริง ไม่มีเลยเหรอสุดยอดแล้วใช่ไหม สุดยอดแล้วใช่ไหมสุดยอดแล้วโอเคอะไรนะ ดีกว่าไปทำประกันชีวิตอีกเหรออ๋อสุดยอดเลยนะ ครับ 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 โอเคดีมากโอเคนะน้องเปรมจะบอกว่าหลังจากนี้ก่อนจะกลับออกไปทำน้องเปรมจะบอกทุกคนว่าวันนี้นะพี่ถ้าสมมติเราเป็นคนใหม่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งอะไรเลยวิธีการง่ายๆนะพี่อย่าทำอะไรให้มันดูยากอันไหนที่เราเข้าใจเราออกไปทำแล้วก็การโทรติดตามกับ upline ของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโอเคไหมครับเพราะตอนนี้เรามาหลากหลายสายงานไม่มีใครดูแลเราดีเท่ากับ upline เราแล้วโอเคนะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทุกคนไปเปลี่ยนผ้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันทุ่มหนึ่งที่ห้องอาหารนะครับโอเคครับสวัสดีครับ